อ่า เดี๋ยวเราจะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะชม ขั้นตอน เวลาเราติดเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบความแรงให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อน ขอถ่ายรอบคันก่อนนะคะ อันนี้ดูรายละเอียดรอบๆคันนะคะ งานทุกคันออกไปรับประกันคุณภาพการผลิตทุกคันนะคะ อืม ทีมช่างมืออาชีพค่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้เราเรียกเป็นรุ่นบิ๊กจัมโบ้นะคะ เป็นหกล้อธรรมดา ตัวนี้ดัมไม่ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะทดสอบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบสตาร์ทไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวจะเรา จะลองทำการติดเครื่องให้ดูนะคะ อ่า ทีมงานเราบีบแตรให้แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวจะลอง ติดเครื่อง อ่า เดี๋ยวลอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองถอยหลังนะคะ โอเคนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ